สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบรายงานยอดขายรวมบนระบบ Gosell กันค่ะ ร้านค้าสามารถฟิลเตอร์ตามช่วงระยะเวลาที่ต้องการ รวมทั้งยังแยกยอดขายจำนวนคำสั่งซื้อจำนวนสินค้า และจำนวนลูกค้า เพื่อให้ร้านค้าสะดวกในการตรวจสอบข้อมูลได้อีกด้วยค่ะ วิธีการตรวจสอบรายงานยอดขายรวม ไปที่เมนูรายงาน เลือกหัวข้อคำสั่งซื้อ เลือกรายงานยอดขายรวม ในส่วนแรกระยะเวลา ร้านค้าสามารถกรองตามระยะเวลาตามต้องการได้ ในกรณีที่ต้องการตรวจสอบยอดขายภายในเดือนสิงหาคม ก็สามารถเลือกเป็นเดือนสิงหาคมได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดยืนยัน สถานะคำสั่งซื้อ ต่อไปร้านค้าสามารถกรองตามสถานะคำสั่งซื้อได้ โดยจะมีสถานะคำสั่งซื้อทั้งหมด 5 สถานะ 1. ทั้งหมด 2. ยังไม่จ่าย 3. ชำระบางส่วน 4. ชำระเงินแล้ว และ 5. ยืนยันแล้วค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากร้านค้าต้องการตรวจสอบยอดขายที่ได้รับยอดชำระเรียบร้อยแล้วของวันนี้ สามารถเลือกระยะเวลาของคำสั่งซื้อเป็นวันนี้ และเลือกสถานะคำสั่งซื้อเป็นชำระเงินแล้ว เพื่อตรวจสอบได้เลยนะคะ ต่อไปตัวเลือกชี้วัด ร้านค้าสามารถคลิกตัวเลือกชี้วัด เพื่อให้รายงานแสดงจำนวนลูกค้าได้ด้วย ถัดลงมาหน้าจอจะแสดงยอดขายรวม จำนวนคำสั่งซื้อ จำนวนสินค้า และจำนวนลูกค้า ตามที่เรากำหนดระยะเวลาและสถานะคำสั่งซื้อไว้นั่นเองค่ะ ถัดลงมาระบบจะแสดงเป็นกราฟแท่งแบ่งตามสีชัดเจน จะแสดงยอดขายจำนวนคำสั่งซื้อ และจำนวนลูกค้า เพื่อให้ร้านค้าสามารถตรวจสอบได้ง่ายขึ้น และสามารถนำเมาส์ไปชี้ที่แท่งกราฟ เพื่อให้หน้าจอแสดงยอดขายรวมในแต่ละวันได้อีกด้วยค่ะ หมายเหตุสำหรับรายงานยอดขายรวม จะแสดงผลของคำสั่งซื้อทุกสถานะรวมกันทั้งหมด ยกเว้นสถานะยกเลิกนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการตรวจสอบรายงานยอดขายรวมบนระบบ Gosell ของเราค่ะ หากใครไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ